มีใครที่ไม่เคยโกรธบ้างครับ ยกมือขึ้นหน่อย มันคงไม่มีหรอกนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของมนุษย์เรานี่แหละครับ ไอ้ความรู้สึกไม่พอใจ ความขุ่นเคืองใจเนี่ย มันก็แวะเวียนมาทักทายเราอยู่เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ บางทีก็เรื่องเล็กๆน้อยๆ รถติด คนแซงคิว อินเทอร์เน็ตช้า หรือบางทีก็เรื่องใหญ่ๆ ที่กระทบใจของเราแรงๆเลย แต่ มันก็มีแต่ตรงนี้สิครับทุกท่าน ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ไอ้เจ้าความโกรธนี้น่ะ มันเตลิดเปิดเปิงควบคุมไม่อยู่ ไม่รู้จักวิธีจัดการเก็บมันแล้วก็ มันก็จะงานเข้าสิครับ ความเสียหายมันก็ต้องมาเยือนอย่างแน่นอน เหมือนกับพายุทอร์นาโดลูกเล็กๆที่ก่อตัวขึ้นในใจของเรา แล้วก็พร้อมที่จะพัดทำลายล้างทุกอย่างรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ดีๆ โอกาสดีๆ หรือแม้กระทั่งความสุขของเราเอง แล้วถ้าเราครับถึงขั้นปล่อยให้มันน่ะ มาเป็นนายควบคุมชีวิตของเรานะครับ โอ้โห ปัญหาจิปาถะสารพัดอย่างนั้น มันก็จะตามมาเป็นพรวดเลยทีเดียวเชียว ลองนึกภาพตามสิครับ คนที่หน้าตาบูดบึ้งอยู่ตลอดเวลานะครับ พวกเขาเน่ะก็พร้อมที่จะเหวี่ยงวีนได้ทุกเมื่อเลย จะมีใครกล้าเข้าใกล้ไหมล่ะครับ ชีวิตน่ะมันจะมีความสุขได้ยังไง เพราะงั้นครับในคลิปนี้น่ะ ผมก็เลยจะขออาสาพาทุกท่านนั้นไปสำรวจ คู่มือรับมือความโกรธฉบับเข้าใจง่าย เอาแบบที่ล้วงลึกถึงกลไกความคิด แล้วเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันกันเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ได้มาสอนแบบวิชาการจ๋าจนน่าเบื่อแน่นอน เราจะมาคุยกันแบบเพื่อนๆ แบบพี่ๆ แบบน้องๆ เปิดอกคุยกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปคุยกันนะครับ ต้องขอบอกกันตรงๆเลยว่า ไอ้เรื่องการจะฝึกควบคุมจิตใจ ฝึกควบคุมสตินี่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรง่ายๆแบบดีดนิ้วเหมือนธานอสนะครับ ดีดปุ๊บสงบปั๊บแบบนี้นะมันไม่มีจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยในชีวิตที่ให้ผลดีๆ ให้ความสุข ให้ความสงบ แล้วมันจะได้มาง่ายๆครับ มันต้องฝืน มันต้องฝึกทั้งนั้นนะครับ มันเหมือนกับการออกกำลังกายนั่นแหละครับทุกท่าน ครั้งแรกๆนั้นมันก็ปวดเมื่อย มันก็ท้ออยากจะเลิกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอดทนทำไปเรื่อยๆ กล้ามเนื้อมันก็จะแข็งแรงขึ้น ร่างกายก็จะฟิตขึ้น การฝึกจิตใจมันก็เหมือนกันครับ มันยาก แต่ ถึงจะยากเราก็ ทิ้งมันได้ไหมครับ มันก็ไม่ได้อีกใช่ไหมครับ เพราะว่าใครๆก็อยากจะมีความสุข อยากจะมีชีวิตที่มันสงบๆใช่ไหมครับ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทุกข์ร้อนกับความโกรธไปตลอดชีวิตนะครับ นี่เองครับ ถึงบางอ้อเลยครับ เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเคยตรัสไว้นั่นแหละครับว่า อะไรก็ตามที่นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ให้ชีวิตเราได้นะครับ มันไม่ง่ายหรอก มันต้องใช้ความพยายามภาคเพียร ความอดทน เหมือนกับการขุดหาสมบัติล้ำค่า มันต้องลงแรง ต้องใช้เวลา แต่มันคุ้มค่าที่จะทำแน่นอนครับทุกท่าน เอาละครับ เกริ่นมาพอหอมปากหอมคอแล้ว เห็นภาพรวมกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราอ่ะ จะทำยังไงกันได้บ้างล่ะ เวลาที่ไอ้เจ้าปีศาจความโกรธนั้นมันเริ่มเคาะประตูใจของเรา หรือบางทีก็ พังประตูเข้ามาเลย เราจะมีวิธีพร้อมรับมือกับมันยังไงบ้าง มาดูกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ก่อนที่เรานั้นจะไปคิดเรื่องของการดับไฟ เราก็ต้องดูก่อนครับว่าไฟเนี่ยมันเริ่มมอดไหม้ตั้งแต่ตรงไหน ใช่ไหมครับ เรื่องความโกรธนั้นมันก็ไม่ต่างกันครับ เราต้องรู้ตัวก่อนครับ ต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังโกรธอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของฉันนั้นมันกำลังเริ่มขุ่นแล้วนะ ถ้าเราอะยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าไอ้ความคิดในหัวของเราอะมันกำลังฟึดฟึดฟัดฟัดเป็นไฟสุมขอนอยู่เนี่ย แล้วเราอะจะไปจัดการกับมันได้ยังไงล่ะ จริงไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าเราอะกำลังขับรถอยู่ แต่ก็ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะวิ่งตกข้างทาง ซึ่งมันก็เป็นสถานการณ์ที่อันตรายสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ การเป็นนักสืบอารมณ์ของตัวเองครับ ฝึกที่จะสังเกตสถานการณ์ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองอยู่เสมอ ไม่ใช่ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆเปื่อยตามยถากรรมนะครับ ใช่แล้วครับทุกท่าน มันคือเรื่องของการฝึกสติ mindfulness นั่นเอง คำนี้มันก็คุ้นหูดีใช่ไหมครับ ตามวัดตามวาตามหนังสือธรรมะหรือแม้แต่วงการจิตวิทยาตะวันตก เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงกันให้แซ่ดเลยทีเดียว แต่จะทำได้จริงเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับ จะฝึกยังไงดีล่ะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามครับที่รู้สึกว่าอารมณ์นั้นมันเริ่มขุ่นๆ เหมือนจะมีคนมาสะกิดต่อมโกรธ หรือเหตุการณ์นั้นมันชวนให้ปรี๊ดแตกเนี่ยนะครับ แทนที่จะปล่อยให้ใจไหลไปตามอารมณ์นั้นทันที ก็ให้รีบดึงสติกลับมาที่ตัวเองก่อน เหมือนกับเราครับได้กดปุ่ม pause หยุดชั่วคราวในใจของเราแป๊บหนึ่ง แล้วถามตัวเองดังๆในใจเลยครับ หรืออาจจะพึมพำเบาๆก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น ว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยอาจจะเรียกชื่อตัวเองก็ได้นะครับว่า แกน่ะกำลังคิดอะไรอยู่วะ ตอนนี้ความรู้สึกในอกในใจมันเป็นยังไงนะ สภาพจิตใจของเราตอนนี้เนี่ยมันสงบ หรือมันกำลังพุ่งพล่าน ลองถามตัวเองแบบนี้ดูสิครับ ถามอย่างตรงไปตรงมาครับ ไม่ต้องหลอกตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองเข้าไว้ครับ แล้วพอเราถามปุ๊บนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับ ซื่อสัตย์กับคำตอบของเราเราก็จะอ๋อขึ้นมาทันทีเลยครับว่าอ้าวเนี่ยฉันกำลังเหวี่ยงแล้วนี่นะ ความคิดของฉันนั้นมันกำลังขุ่นมัว เพราะความโกรธนี่เอง ใจมันเต้นแรง หน้าเริ่มร้อนๆแล้วนะ การที่เรารับจับสัญญาณเหล่านี้ได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี และนี่นะครับคือจุดสตาร์ท การรู้ตัวนี่แหละครับ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการรับมือกับความโกรธเลยนะครับ มันเหมือนกับเรารับได้เห็นไฟตั้งแต่ต้นลม เราก็ยังมีโอกาสดับมันได้ก่อนที่มันจะลามทั่วทุ่ง ใช่ไหมครับ จำไว้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆ เราต้องรู้ตัวให้ทันก่อนเสมอ เอาล่ะครับ พอเรารู้ตัวแล้วว่าฉันกำลังโกรธหรือกำลังจะโกรธแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปมันก็มาถึงแล้วครับ ซึ่งมันก็เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ นั่นก็คือการใช้ลมหายใจของเราเนี่ยแหละครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ หรือจะลองนึกย้อนไปถึงตอนที่เราโกรธจัดๆ โกรธใครสักคน หรือโกรธอะไรสักอย่างก็ได้ครับ ตอนนั้นน่ะ ลมหายใจของเรานั้นเป็นอย่างไร เคยสังเกตกันไหมครับ ผมเชื่อนะครับว่า มันก็จะเหมือนกับคนวิ่งหนีอะไรสักอย่างมา เหมือนกับนักมวยที่กำลังจะขึ้นชก ใช่ไหมครับ นั่นนะครับคือร่างกายของเรามันกำลังส่งสัญญาณอัตโนมัติเลยนะครับ ผ่านระบบประสาทอัตโนมัติของเรา ว่าเตรียมบวก เตรียมปะทะนะ ร่างกายมันกำลังหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดออกมา หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อเกร็งตัว พร้อมที่จะสู้หรือหนี หายใจหอบๆสั้นๆ เร็วๆ แบบนั้นเลยครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำสวนทางกับสัญชาตญาณตอนโกรธเลยก็คือ เราต้องเข้ามาแทรกแซง เข้ามาควบคุมครับ และสิ่งเดียวที่เรานั้นควบคุมได้ง่ายที่สุดตอนนั้นเลยก็คือ ลมหายใจของเรานี่เองแหละครับ ทำให้มันช้าลงครับทุกท่าน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรที่มันซับซ้อน แค่บังคับการหายใจของเราก่อนเลย หายใจเข้าลึกๆครับ ช้าๆ นับ 1 2 3 4 ในใจก็ได้ครับ ให้ท้องมันป่องออกมาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ที่อก แล้วก็ค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 6 ให้ลมหายใจนั้นมันหมดท้องแฟบเลยครับทำซ้ำๆอีกทีหายใจเข้าสูดหายใจเข้าลึกๆครับสุดใจเลยช้าๆแล้วก็ค่อยๆหายใจออกยาวๆช้าๆครับ ทำแบบนี้เนี่ย สัก3 ถึง 5 ครั้ง หรือจนกว่าเราจะรู้สึกว่าจังหวะหัวใจมันเริ่มช้าลงความรู้สึกร้อนรนวูบวาบมันก็จะลดลงไปเองครับ การที่เรารับบังคับให้จังหวะการหายใจมันช้าลงนะครับมันก็เหมือนกับเรานั้นน่ะส่งโทรเลขด่วนหรือสมัยนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าข้อความไลน์ด่วนพิเศษไปบอกร่างกายกับสมองเลยครับว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนไม่ต้องตื่นตูมนะไม่ต้องเตรียมรบไม่ต้องเตรียมบอกเว้ยสงบศึกไว้ก่อน การหายใจลึกๆช้าๆนั้นมันก็จะไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาราเทติกครับซึ่งมันก็จะเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายนั้นผ่อนคลายมันช่วยให้ทั้งกายทั้งใจของเรานั้นค่อยๆคูลดาวน์หรือสงบลงได้จริงๆนะครับ ลองนึกดูสิครับเวลาที่เราสบายๆชิลๆตอนไหนที่เราสงบมากๆกำลังจะพักผ่อน เราจะทำยังไงครับ อย่างเช่นตอนเลิกงานเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้านอาบน้ำอุ่นๆสบายตัวแล้วก็ทิ้งตัวลงบนโซฟาตัวโปรดหรือว่าล้มลงบนฟูกบนเตียงผ้านุ่มๆอย่างนี้นะครับสิ่งแรกที่เรานั้นมักจะทำเลยก็คือ อะไรครับ ถอนหายใจยาวๆใช่ไหมครับ <sighs> แบบนี้เลยใช่ไหมหรือหายใจลึกๆซ้ำๆช้าๆนะครับโดยอัตโนมัตินั่นแหละ มันคือสัญชาตญาณบอกร่างกายว่า พักผ่อนได้แล้วเพื่อน สบายใจได้แล้ว โหมดพักผ่อนมันทำงานแล้วนะ เพราะฉะนั้นครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับพอรู้สึกโกรธรู้สึกปี๊ดรู้สึกแบบตื่นตระหนกก็ให้รีบส่งสัญญาณสงบศึกไปบอกร่างกายด้วยการหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสัก 2-3 ครั้ง หรือ 5 ครั้งก่อนเลย มันช่วยซื้อเวลาให้เราได้ตั้งสติ และช่วยลดความแรงของอารมณ์ได้เยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆ ไม่เชื่อลองฝึกดูนะลองฝึกให้มันเป็นนิสัยเลยก็ยิ่งดีครับ โอเคครับพอเราใช้เทคนิคลมหายใจทำให้พายุอารมณ์นั้นมันสงบเบาบางลงไปบ้างแล้วจากพายุเฮอริเคนนั้นมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่ลมพัดเอื่อยๆ อาจจะยังแบบไม่หายโกรธสนิทดีแต่ก็ไม่ปี๊ดแตกเหมือนกับตอนแรกแล้วใช่ไหมครับ ร่างกายน่ะ มันก็จะเริ่มผ่อนคลายลง ใจก็จะเริ่มนิ่งขึ้นมาบ้างครับ คราวนี้นะครับมันก็ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะใช้อาวุธชิ้นต่อไปที่ทรงพลังยิ่งกว่านั่นก็คือ ปัญญา หรือความสามารถในการคิดใคร่ครวญอย่างมีเหตุมีผลนั่นเองครับทุกท่าน ตอนนี้เรามีสติมากพอที่จะมองเห็นอะไรๆได้ชัดขึ้นแล้ว ไม่ใช่โดนเมฆหมอกเมฆควันแห่งความโกรธนั้นบดบังวิสัยทัศน์เหมือนตอนแรกแล้วใช่ไหมครับ เราเริ่มมองเห็นอะไรตามความเป็นจริงมากขึ้น ทีนี้ให้เรานั้นลองใคร่ครวญดูสิครับ ลองใช้ความคิดของเรานี่แหละครับ ย้อนกลับไปมองสถานการณ์ หรือคำพูดที่ทำให้เราโกรธเมื่อกี้ แล้วก็ถามตัวเองอย่างจริงจังเลยครับว่า ด้วยใจที่แบบเป็นกลางที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้เลย ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่ามันอาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ต้องพยายามนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ว่าทำไมฉันถึงโกรธคนคนนี้ หรือเรื่องนี้จังเลยวะ อะไรคือแก่นของความโกรธนี้จริงๆกันแน่นะ สิ่งที่เขาพูด หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำร้ายอะไรในตัวฉัน มันทำร้ายความเชื่อของฉัน อัตตาของฉัน หรือว่าความคาดหวังของฉันกันแน่ ความโกรธมันเกิดขึ้นมาจากมุมมองของฉันฝ่ายเดียวหรือเปล่านะ มันมีมุมมองอื่น หรือเหตุผลอื่นๆที่ฉันอาจจะยังมองไม่เห็นหรือเปล่า หรือว่าเราคาดหวังเกินไป แล้วพอเราครับค่อยๆคิดค่อยๆถาม ค่อยๆมองเข้าไปในตัวเองนะครับ โดยที่ไม่เอาอารมณ์มาตัดสินน่ะ เอาแค่การวิเคราะห์ล้วนๆเลย เราก็จะค้นพบความจริงที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยครับว่าไอ้เจ้าความโกรธเนี่ยนะ จริงๆแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ที่ข้างนอกนะครับ มันไม่ได้สิงอยู่ในตัวคนคนนั้น หรือแฝงอยู่ในตัวคนเลยครับ หรือก็อาจจะไม่ได้ติดอยู่กับสิ่งของหรือสถานการณ์นั้นโดยตรงเลย แต่มันอยู่ที่ข้างในใจของเรานี่แหละครับ มันคือปฏิกิริยาของใจเราต่อสิ่งเรานั้นตั้งหากแหละครับ ใช่ครับ เรานี่แหละครับคือผู้สร้างความโกรธขึ้นมาเองกับมือ ผ่านการตีความของเราเอง ยกตัวอย่างนะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ย ตัวฝนมันก็ไม่ได้ดี ไม่ได้ร้ายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าในมุมมองคนที่แบบอยากจะตากผ้าก็จะบอกว่าเฮ้ยฝนนี่มันแย่จังเลยนะ แล้วในมุมมองของคนที่แบบร้อนอบอ้าวมีแต่พัดลมแบบผมก็อาจจะบอกครับว่าเฮ้ยฝนตกนี่มันยอดเยี่ยมเลยเว้ย มันทำให้อากาศเย็นขึ้นบ้าง เปิดหน้าต่างอะไรแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าสิ่งเดียวกัน แต่การตีความของเราต่างหากนะครับ ที่มันทำให้ความรู้สึกต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ มันก็เกิดขึ้นมาจากการตีความที่คล้ายๆกันนี่แหละครับ คนคนนั้นน่ะก็อาจจะพูดหรือทำบางอย่างด้วยเจตนาอย่างหนึ่งแต่เราอ่ะก็ดันไปตีความครับว่าเขาอ่ะกำลังดูถูกเรานะ หรือกำลังทำร้ายเรา เราก็เลยโกรธ หรือไม่เขาก็อาจกำลังดูถูกจริงๆก็เป็นไปได้นะครับ และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า มันมีทางเลือกนะครับ ทุกครั้งเลยที่เราเจอสถานการณ์ที่มันแบบจี้จุดชวนให้โกรธเนี่ยนะ มันก็จะเหมือนกับว่าเราครับกำลังยืนอยู่ตรงทางแยกสำคัญเลยครับ ทางแยกนี้เนี่ยมันก็จะมี2ทางให้เลือกเสมอครับ ทางแรกเลยก็คือ ตอบโต้ไปเลย คือโกรธมาก็โกรธกลับไปด้วยพลังงานลบนั่นแหละครับ ด้วยสัญชาตญาณดิบๆ คือโกรธมากูโกรธกลับครับด่ามากูด่ากลับครับทำร้ายร่างกายมาเหรอกูบวกกลับครับ ตาต่อตา ฟันต่อฟันเจอกูแน่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือทางที่2ก็คือตอบสนองครับ respond กลับไปด้วยความเข้าใจ ด้วยสติ ด้วยทางบวก คือรับรู้ความโกรธที่เกิดขึ้นในใจแต่ก็เลือกนะ ที่จะไม่แสดงออกไปในทางที่แบบทำลายล้าง เลือกที่จะใช้เหตุผล ความเมตตา หรือการให้อภัยเข้ามาจัดการในส่วนนั้นแทนครับ ทางไหนดีล่ะครับ คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะครับ เราเลือกเองนะครับทุกท่าน และนี่แหละครับคือจุดที่มันน่าทึ่งมากๆ เรานะครับไม่ได้เป็นหุ่นยนต์นะครับ ที่ถูกโปรแกรมให้โกรธเมื่อเจอสิ่งเร้า แต่เราเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพที่เลือกได้ครับ ประสบการณ์ชีวิตของเราทั้งเรื่องดีๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้ หรือเรื่องแย่ๆที่ทำให้เราทุกข์ใจนั้นนะครับ มันก็คือผลของการเลือกที่ทางแยกเหล่านี้แหละครับ การเลือกที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธ มันก็มักจะนำไปสู่วงจรของปัญหาและความทุกข์ที่ไม่จบสิ้น แต่การเลือกที่จะตอบสนองด้วยปัญญาและความเข้าใจครับ มันก็มักจะนำไปสู่ทางออกและความสงบสุขได้มากกว่า ดังนั้นนะครับ เราทุกคนครับ เรามีอำนาจเต็มที่ แถมยังมีสิทธิพิเศษที่จะเลือกตอบสนองด้วยวิธีการบวกๆได้เสมอ เราไม่จำเป็นครับที่จะต้องตกไปเป็นทาสของความโกรธเลย เราเป็นนายมันได้ แต่การจะเลือกทางบวกได้นะครับ มันก็ต้องอาศัยพลังใจอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราไม่เผลอวิ่งไปตามทางเก่าๆที่เคยชิน และนั่นก็คือความอดทนครับ เราต้องเชื่อมั่นในพลังของความอดทนให้ได้ว่า การอดทนไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งที่แท้จริงตั้งหากนะครับ ทุกท่านครับจำคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ท่องไว้ในใจเลยก็ได้ครับ เวลาที่รู้สึกโกรธขึ้นมาน่ะว่ามันไม่มีปัญหาไหนในโลกนี้หรอกครับที่แก้ได้ด้วยความโกรธ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่มีครับ ไม่เคยมีเลย และจะไม่มีวันด้วย เคยเห็นไหมครับ ว่าการตะคอกใส่กัน การทะเลาะกันด้วยอารมณ์ร้อน การใช้กำลัง มันจะช่วยสถานการณ์นั้นดีขึ้นได้ มันจะช่วยให้คนนั้นเข้าใจกันมากขึ้น มันจะช่วยให้ปัญหาคลี่คลายไปในทางที่ดี ไม่เคยมีเลยครับ มีแต่จะพังกับพังเหมือนกับเราครับกำลังพยายามจะดับไฟด้วยการราดน้ำมันก๊าซเข้าไปเพิ่มนั่นแหละครับ และนี่นะครับคือเหตุผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ท่านก็เป็นเหมือนกับนักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนเลย ท่านก็ทรงสอนไว้ชัดเจนมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นสัจธรรมที่ยังคงใช้ได้ดีเยี่ยมจนถึงทุกวันนี้เลยว่าอโกทะเนนะชิเนโกทัง ก็คือพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ หรือที่ท่านนั้นขยายความต่อไปอีกครับว่า ความโกรธนั้นจะดับไม่ได้ด้วยความโกรธ หรือความเกลียดชัง เอาชนะไม่ได้ด้วยความเกลียดชัง ไฟจะดับด้วยไฟได้ยังไงล่ะครับ มันก็มีแต่จะลามใหญ่โต เผาผลาญทุกอย่างให้วอดวายไปหมดเลย ใช่ไหมครับ ท่านก็สอนนะครับว่าความเกลียดชังนั้นน่ะ มันจะมอดดับไปได้ด้วยความรักและความเมตตาเท่านั้นครับ โอ้โห ทุกท่านครับฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง คมกริบเลยใช่ไหมครับ มันคือสัจธรรมที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางออกจริงๆของปัญหาน่ะ มันไม่ใช่การปะทะด้วยอารมณ์ ไม่ใช่การเอาชนะคัดค้านกันด้วยความรุนแรง แต่มันคือการใช้ความอดทนที่เราคุยกันไปตะกี้นะครับ ซึ่งมันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนมากๆ บวกกับความเห็นอกเห็นใจ คือลองพยายามทำความเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายดูบ้างครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มันอาจจะมีเหตุผลมีปมอื่นๆที่เราไม่รู้ก็เป็นไปได้ครับ และสุดท้ายก็คือการให้อภัยไม่ใช่เพื่อให้ใครคนอื่นนะครับ แต่เพื่อให้ใจของเรานี่แหละครับ จะได้ไม่ต้องไปแบกรับความทุกข์ความแค้นเอาไว้ให้มันหนักใจ นี่แหละครับคือเครื่องมือที่แท้จริงในการแก้ไขปัญหาครับ เป็นเครื่องมือที่สร้างสรรค์ไม่ใช่เครื่องมือที่เอาไว้ทำลาย ต่อให้เรานั้นตอบโต้ไปด้วยความโกรธ ตะโกนโหวกเวกโวยวายด่าทอด้วยคำหยาบคาย หรือถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถามใจตัวเองดูดีๆนะครับ มันช่วยอะไรได้ไหม มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปมอะไรเลยสักนิดครับ มีแต่จะทำให้เรื่องน่ะมันบานปลายยิ่งแย่ลงไปอีก จากเรื่องเล็กๆก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จากแค่ไม่พอใจ ก็อาจจะกลายเป็นศัตรูกันไปเลย ผมเคยเห็นมาเยอะนะครับ คนที่แบบแค่เสี้ยววินาที เดียวจริงๆครับ ที่แบบควบคุมอารมณ์ไม่ได้เด้อก็ปล่อยให้แบบระเบิดออกมาทางคำพูดหรือการกระทำและผลที่ตามมาคืออะไรครับ คือความเสียใจไปตลอดชีวิต อาจจะเสียเพื่อนสนิทที่แบบคบกันมานาน เสียคนรักที่แบบรักกันมาก เสียงานเสียการที่มั่นคงไปครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตาราง เสียสารภาพไปเลยก็มี น่ากลัวนะครับเพื่อนๆแค่อารมณ์ชั่ววูบเดียวจริงๆที่ขาดสติไปมันก็เปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะครับดังนั้นน่ะย้ำอีกครั้งนะครับว่าความโกรธนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยมันเป็นเหมือนกับยาพิษที่ทำร้ายตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรกเลยครับทีนี้พอเราตั้งหลักได้แล้วนะครับว่าเราจะใช้ความอดทนความเมตตาความเห็นอกเห็นใจนั้นเป็นอาวุธหลักเราก็จะมีพลังในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้นๆในแง่บวกมากยิ่งขึ้นมีสติมากขึ้นทีนี้น่ะมันก็มาถึงคำสอนสำคัญอีกข้อหนึ่งของพระพุทธเจ้าครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับ checklist ก่อนลงมือทำอะไรเลยก็ว่าได้คือท่านก็สอนครับว่าก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปไม่ว่าจะด้วยกายเช่นการกระทำเดินหนีครับจะชี้หน้าจะลงมือทำด้วยวาจาแบบจะด่าจะเถียงจะประชดหรือแม้กระทั่งจะคิดปรุงแต่งในใจนะครับแบบจะผูกใจเจ็บจะวางแผนแก้แค้นอะไรอย่างนี้ครับก็ให้หยุดคิดใช้ปัญญานิดนึงก่อนแล้วถามตัวเองสัก3คำถามนี้ดูครับก่อนที่จะทำพูดคิดนี้น่ะมันเป็นประโยชน์หรือไม่มันจะนำไปสู่ผลดีหรือผลเสียมันจะนำความสุขมาให้ตัวเองและผู้อื่นหรือจะนำความทุกข์มาให้มันจะทำร้ายตัวเราเองหรือทำร้ายผู้อื่นหรือเปล่าทั้งในระยะสั้นและระยะยาวถ้าคำตอบที่ออกมานั้นมันเป็นคือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยน่ะมีแต่จะสร้างความทุกข์แล้วก็มีแต่จะสร้างความชิบหายให้คนอื่นนะครับทั้งเราแล้วก็เขาก็อย่าไปทำครับหยุดมันไว้แค่นั้นแหละดึงเบรกมือให้สุดเลยหายใจเข้าลึกๆอีกทีครับแล้วก็เลือกทางเลือกอื่นๆดีกว่าจำไว้เลยนะครับว่าการที่ความรู้สึกโกรธนั้นน่ะมันจะผุดขึ้นมาในใจของเราบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยครับมันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ห้ามความคิดน่ะมันยากครับแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องและสิ่งที่เราควบคุมได้คือการไม่ปล่อยให้ไอ้ความโกรธในใจนั้นน่ะมันทะลักออกมาเป็นการกระทำที่ไม่ดีทางกายครับหรือคำพูดที่ไปทำร้ายคนอื่นเข้าเรานั้นน่ะสามารถรู้สึกโกรธได้แต่เราไม่จำเป็นต้องทำตามความโกรธนั้นเสมอไปนี่นะครับคือความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยครับจำไว้เลยนะครับว่าเครื่องมือแก้ปัญหาที่แท้จริงน่ะมันก็อยู่ในใจของเราเนี่ยแหละครับไม่ใช่การใช้อารมณ์ไปฟาดฟันกันภายนอกเลยหรือพยายามไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆให้ได้ดังใจของเรามันคือการเปลี่ยนแปลงที่ภายในตัวเราเองต่างหากครับและนี่แหละเป็นแนวทางปฏิบัติเล็กๆน้อยๆแต่ผมนะครับก็คิดว่ามันค่อนข้างจะครอบคลุมหลักการสำคัญที่ผมน่ะเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับลองเอาไปฝึกฝนกันดูได้นะครับทุกท่านไม่ต้องหักโหมกันนะไม่ต้องคาดหวังครับว่าทำปุ๊บจะเก่งปั๊บกลายเป็นอรหันต์ข้ามคืนอะไรแบบนั้นเลยไม่มีทางครับ การฝึกใจน่ะมันเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อแหละครับต้องทำซ้ำๆย้ำๆครับค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยทำในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละครับเวลาที่เจอสถานการณ์เล็กๆน้อยๆทำให้เราหงุดหงิดนั้นก็ลองเอาหลักการพวกนี้มาใช้ดูครับเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนเลยพอเราทำบ่อยๆเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นทักษะเป็น skill ที่ติดตัวเราไปเองครับและผมก็เชื่อนะครับว่าถ้าเราฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอไม่ท้อถอยไปซะก่อนแม้จะล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับผิดพลาดไปบ้างแต่ก็ลุกขึ้นมาฝึกฝนใหม่ชีวิตของเรามันก็จะค่อยๆสงบสุขมากขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยครับเราจะกลายเป็นคนที่รับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายต่างๆได้ดีมากขึ้นมีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์มากขึ้นครับมีความสุขจากภายในได้ง่ายขึ้นไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ร้อนๆอีกต่อไปมันอาจจะยากในช่วงแรกๆครับมันอาจจะต้องฝืนความรู้สึกมากๆแต่ว่ามันก็คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนครับทุกท่านเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของเราเองลองนำไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงนะหรือว่าใครมีเทคนิคส่วนตัวอื่นๆในการจัดการความโกรธที่ใช้แล้วมัน work มากๆก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเองเนี่ยก็ยังคงต้องฝึกฝนอยู่เหมือนกันครับทุกวันเลยผมเนี่ยไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกครับเรามาเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนี่ยแหละครับมันคือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ต้องขอให้สมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ